ครับคลิปนี้เป็นแนวทางดาวโจนส์ของ อาจารย์เบลล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ดาวโจนส์ประจำวันที่ 3 พฤษภานี้นะครับ อาจารย์เบลให้เด่นที่ 4 และ 8 ครับ จับคู่ 4 นี่มี 40 43 45 และ 49 ครับ เน้นที่ 45 ส่วน 8 จับคู่ 2 ตัวมี 81 82 84 และ 85 ครับ 3 ตัว 548 อันนี้เป็นของอาจารย์เบลนะครับ ทีนี้ดาวโจนส์ของซ้อสุมินะครับ ซ้อสุมิให้เด่น 8 กับ 9 นะครับ 2 ตัวจับคู่ 8 ก็มี 80 82 86 และ 81 ครับ เน้นที่ 81 9 จับคู่ 90 92 96 และ 91 เน้นที่ 91 ครับ 3 ตัวดาวโจนส์ซ้อสุมิให้ 189 นะครับ มาแล้ว <laughs> ตามคำขอนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอให้โชคดีครับ